สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เปิดคลิปอยู่ข้างๆหมู่บ้าน ไปตัดเห็ดค่ะ ไปแล้วค่ะ ตัดเห็ดกัน ยามเช้า มันลึกปฏิเฮย สาวกี่ต้นนะ เก้าต้น จ้า เออเลิกกันละ เออ
รถรถลูกเขยกับเป้มันไม่กล้าขี่เลยเนาะ
ฮะ ขี่ไม่เป็น
เหรอ
ขี่รถเป็นที่ไหนรถตัวเองก็มี จอดอยู่ชลบุรีค่ะ รถที่เคยวิ่งขายของอะค่ะจอดอยู่นั้น
ทำไมขับเป็นอ่ะ
ฮะ จอดอยู่ในบ้าน เนาะ แต่ก่อนก็บอกจะหัดไง แต่เปิ้ลเขาบอกจะรีบหัดไปไหนเนาะเขาก็จะรู้ไหมว่าเขาก็อายุอ่อนกว่าเนาะ เขาก็จะรีบไปไหนก็บอกจะรีบไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนเขาบอกเออ ขับได้อยู่ถอยหน้าถอยหลัง แต่พอไปจริงๆขับไม่เป็นน่ะ โอ้ยมอไซค์ก็มีจักรยานก็มีแต่ขี่ไม่เป็น เจ้านี้ไปไหนไปทำแต่งานเหรอเจ้าเนี้ย บรรยากาศยามเช้า มันขึ้นสวยแล้วแต่หญ้าเยอะ ไอ้นายใหญ่จอ ไปไหนแล้วคุณยาย อ่ะทำไม ทำไม ยายไปตัดเห็ดยายขาเหรอเงียบกริบเลย ตัดเห็ดยามเช้าอ่ะ อันนี้เขา ทำอะไร เก็บอะไร เงกเงกเดี๋ยวก็โดนไม้นะ สวย ขึ้นสวยแล้วนะ มีการรอจับไก่อีกไก่ไปแล้ว น่าจะปลูกสวยๆให้มันเป็นแถวๆเนาะตรงนี้ ไหนสับปะรดสุกเขา ไม่เห็นมีเลยสับปะรดสุก
อยู่บนรถพี่ จะเอ
เอาแล้วเรียกอยู่บ้านทำไมไม่เห็น
เรียกเห็นอย่างนะก็มันเดินมาอย่างกระเปงนะ
เดินมาเรียกไม่เห็นมีเลยว่าไปตัดของยายขาบ่
ตัดเลยตัดเลย
เคยโกรธเฮ้ยพงกีนะ
ได้ค่า
เตเพื่อนรักเราหนะมวยขึ้นตาตา
ได้ค่า ข้าวค่าน้ำ ตัดเลย
กัดดูลาห้อยบานหลัง
อืมอยู่เกลื่อนไหน
อับปรำชง เอาเลยไปทางนู้นออก
ห้อยบ่
นี่นะกัดกัดเรื่องมันเตือน
ตัดเลยพี่
โนติสนะยายวัน
ตรงที่ให้กี่เบ็ดจะรูด
หมดยัง
ยังต่ำก็
เก็บเลย
ยี่สิบสามสิบ
เจ็ดเลยบ่
เออ ตัดตัดเลย
ยายเป็นคนเก็บเป็นไปเก็บไป
ใครเก็บเป็น ไม่เคยเก็บหรอก ไม่เคยเก็บ
ไม่ค่อยเก็บ มาปาดซีนี่มีดอยู่นี่
คันกีทมตาหน่อยใหญ่ อ๋อคันฟง ตาเนาะมือใจเลย
ยังลิงได้เอง
ยังลิงได้เองถ้าประมุยเจียลยมแม่รู้ว่าเงี้ย
บ้านปาลินได้เอง
ลูกตาเดินเลย
บ้าน
วันนี้มาร้านส้มตำยายลีจะมากินส้มตำเริ่มแรกมาตัดเห็ดนะ ตัดเสร็จแล้ว
ที่มองเป็นเรา
ฮะ ตรงไหน
กลางข้าง
ข้างในสามไม้
ยังไม่สุกเลยเดี๋ยว
น้องเฝ้าเหมือนกัน น้องเฝ้าตับ
เก็บขาวอ่ะ เขาเก็บลงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ละ
เขาออกดีดีแต่ของตาน่ะเป็นแพ
นั่นแหละดิ
ของตากับของไอ้นันงวด
กึ่นนั่นเอาขึ้นนะพี่
งวดนี้นะเป็นแพเลยนี่เท่านี้
เอาขึ้นสองไม้ตับไม้
ไม่ใช่ตัวใหญ่นะเท่าเล็บ
ไม่งั้นก็อย่างละไม้ก็ได้ขึ้นโซขึ้นไม้ตับไม้เนื้อไม้
แต่ของยายวัน
ไป อืมมันแล้วแต่เชื้อ
ของตางวดนี้เท่านี้เท่านี้
มันแล้วแต่เชื้อมันเป็นจังหวะ
ทุกทุกงวดมามีแต่ตากำปั้นแควนอะไรเนี่ยงวดนี้ทั้งไอ้นันทั้งตา หก ไม่เห็นเลยว่าหกตะกร้าตัดตั้งแต่เที่ยง ทุ่มหนึ่ง นี่เดี๋ยวแบบมันมันเหมือนไฟบังคับให้เรางัดออกมาให้หมดอ่ะ
เขาทำอะไรเขาว่าน่าพี่มาดี
ใคร
นั่นน่ะโดมนั่นน่ะ
เขาทำที่ไว้ของ
เออดี
มีแต่เหล็กเต็ม
เอาเด็กเอา
จอดสิบล้อได้สบาย
ไม้มาไว้
เขาเอาเหล็กไปตั้งอยู่เต็มเลย
อืมไม่ว้าง
คนรวยเนาะ
ไอ้น้อยมันซื้อไป ซื้อก็บ้านยายรถ
บ้าน
น้ำส่งให้กินแล้วบอก
โอ้พวกเขาไปทำงานทำงานท่อเขาก็อยู่ได้นานเลยเนาะ เงียบกิ๊บไปเลย
ใคร
ยายพายอะนะ
โอ้งานสบายป่านนั้นทำไม่ได้ก็ไปกินยาตาย
ยายสบายเลยมีที่นั่งเล่นสบายเลยยาย หางมันสั้นไปหน่อย
ฮะ
หางมันสั้นไปหน่อย
อะไรสั้น
หางนะ เวลาฝนตกมันสาด ร้อนตีสแลม
สังกะสีมันสั้น
มีแดดมาส่อง
แล้วยายลีเอาสแลมสีเขียวไปไหนอะ
บ้าน
ตับเอาไว้ ให้มันเกรียมเกียมหน่อยนะนี่อันในสามอัน
ไหนตับถึงเลย
นี่ตับอยู่นี่
ให้มันเกรียมก่อนนะในสามอัน
สามอันพี่
อ่ะตับเอาป่ะเนี่ย
เอาแล้วพอแล้ว
สุกแล้วไว้นาน เอา
สามอันนี้นะ ให้มันเกรียมก่อน ให้มันหอมหอมเกรียมเกรียมไง อันไหนเอาไปกะนี่ไง เนี่ยนะเนี่ยสามอันเนี่ย เดี๋ยวเอาออกก็ได้เอาเนี่ยไป นี่สี่ไม้นี่ เอออันนั้นไม่เอานะอันเล็กนั้นไม่เอาเอาเนี่ยสี่อันเนี่ย โอ้ยโอ้ย
เอาไก่ย่าง
ตำแตงกินข้าวกัน
แบงเอาปลาร้าไม่ป้าครึ่งโลเนี่ย